พิศวาสฆาตเกม อี พี ที่เจ็ดและ อี พี ที่แปด เมื่อเจได้ดึงตัวโอมมาทำงานด้วยสำเร็จ ทำให้เจนั้นไม่ต้องคอยตามโอมและจีน้องสาวของตน และเป็นการโชคดีของเจที่งานของเธอที่มีปัญหาได้โอมมาช่วยพอดี แต่ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีนาก็ได้เจอโอมเช่นกัน ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เจก็ยังคิดถึงแพทคนรักของเธออยู่เสมอ และยิ่งเมื่อเธอได้เจอเสื้อของแพท ยิ่งทำให้เธอนั้นยิ่งคิดถึงเขามากขึ้น แต่แล้ว เจก็ต้องสะดุดกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อของแพท และสิ่งนั้นก็คือแหวนของเธอ ที่เธอเคยได้ให้กับโอม ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ และนั่นก็ทำให้เจสงสัย ว่าทำไมแหวนถึงมาอยู่ในเสื้อของแพท เมื่อโอมและเจได้ทำงานร่วมกัน ทำให้ทั้งคู่ยิ่งมีความสนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งเจก็อดนึกไม่ได้เลยว่า จริงๆแล้วโอมก็เป็นคนดีอย่างที่จีเคยบอกกับตนไว้ ทั้งโอมและเจช่วยกันแก้ไขปัญหางานต่างๆจนสำเร็จไปได้ด้วยดี นั่นก็ทำให้เจยอมรับในตัวของโอมว่าเขาเป็นวิศวกรที่เก่งและตั้งใจทำงานอย่างแท้จริง ส่วนทางด้านสุชาติที่จริงจังกับมีนามากขึ้น ในระหว่างที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสไปพักที่ทะเลด้วยกัน สุชาติไม่รอช้า เขาพูดตรงๆกับมีนาว่าจะขอคบกับเธอ มีนาถามสุชาติกลับว่า แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงล่ะคะ ว่าคุณจะจริงจังกับฉันจริงๆ มีนามองสุชาติอย่างลุ้นๆ สุชาติหยิบแหวนเพชรวงใหญ่ขึ้นมา เขามองมีนาด้วยแววตาที่หวานซึ้ง พร้อมกับพูดว่า แต่งงานกับผมนะครับ มีนาอึ้ง ไม่คิดว่าสุชาตินั้นจะถึงขั้นขอเธอแต่งงาน และในคืนนั้นเอง มีนาก็ยอมตกเป็นของสุชาติแต่โดยดี ทุกอย่างที่มีนาทำนั้น เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่เธอจะต้องทำให้สำเร็จ ต่อมาสุชาติบอกกับมีนาและลูกว่าให้ย้ายมาอยู่ในบ้านของตน เพราะว่าในตอนนี้ เธอได้เป็นภรรยาของเขาแล้ว สุชาติพามีนาและมาร์ค ลูกชายของมีนาเข้ามาในบ้าน ในจังหวะนั้นเอง เจและโอมก็เข้ามาพร้อมกันพอดี มีนามองโอมอย่างตะลึง ส่วนเจก็แปลกใจว่าสุชาติพามีนาเข้าบ้านทำไม และนั่นก็ทำให้เจเข้าใจทุกอย่างแล้วว่าที่พ่อบอกว่าจะไปต่างจังหวัดกับเพื่อนนั้นก็เป็นเรื่องโกหกแท้จริงสุชาติก็ไปกับมีนานั่นเอง สุชาติขอคุยกับเจและจีเป็นการส่วนตัว และสุชาติก็บอกว่าตนกับมีนาจะแต่งงานกัน จีถึงกับร้องไห้รับไม่ได้กับสิ่งที่พ่อบอก จีถามพ่อพร้อมน้ำตาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ทางผ่านเหมือนผู้หญิงทุกคนที่พ่อผ่านมาใช่ไหมคะ สุชาติตอบลูกสาวคนเล็กอย่างลำบากใจว่า พ่ออยากจะแต่งงานกับมีนาเขาจริงๆ จีเสียใจมากร้องไห้หนีขึ้นไปข้างบน จนเจต้องคอยปลอบใจน้องส่วนเจเองก็เสียใจมากเธอแอบมาร้องไห้กอดรูปครอบครัวที่มีรูปแม่พ่อและเป็นรูปครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพราะเธอเองก็ไม่คิดว่าพ่อจะคิดมีใครมาแทนที่แม่ได้ ซึ่งการเสียใจของเจก็มีสายตาคู่หนึ่งของโอมคอยมองดูเธออยู่ และแล้วความเสียใจนั่นเองทำให้เจ อยากปล่อยทั้งร่างกายให้เหลือแค่ความว่างเปล่า เจเดินมาทางสระน้ำเธอหยุด แล้วเธอก็ตัดสินใจทิ้งตัวลงสระว่ายน้ำอย่างไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เจตกอยู่ในภวังค์ใต้น้ำ เธอได้เห็นภาพของแพท ที่คอยยิ้มให้เธอ ทำให้เธอรู้สึกตัวและคิดว่าแพทนั้นจะมาดึงตัวเธอขึ้นไป แต่แล้วมือนั้นกลับกลายเป็นมือของโอม ที่เห็นว่าเธอตกน้ำ โอมก็กระโดดเข้ามาช่วยเจทันทีแล้วก็พาเธอขึ้นมาจากสระน้ำ โอมต่อว่าเจ ที่ทำแบบนี้ เธอเคยรอดตายจากการจมน้ำมาแล้วและเจก็ต้องแปลกใจว่าทำไมโอมจึงรู้เรื่องที่เธอเคยจมน้ำ เธอเริ่มสงสัยและถามเรื่องเสื้อและเรื่องเหตุการณ์ว่าโอมนั้นเห็นเหตุการณ์ได้ยังไง โอมนิ่งเพราะจริงๆแล้วตนไม่ได้อยากจะบอกว่าตนเองเป็นคนช่วยชีวิตเจเอาไว้ แต่เจก็ไม่ลดละความพยายามคาดคั้นเอาความจริงจากโอมโอมจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจฟังว่า ตนเป็นคนช่วยชีวิตเจเอาไว้และเสื้อตัวนั้นก็เป็นเสื้อของเขาเองที่เขาเอาไปคลุมตัวให้เจ เจอึ้งเพราะเจเข้าใจมาตลอดว่าแพทเป็นคนช่วยเหลือตนเอง และเจเองก็ไม่คิดเลยว่าคนที่ทำให้ตนมีชีวิตรอดมาได้สุดท้ายก็คือคนที่เธอเกลียดชังมาตลอดเจถึงกับเข่าอ่อนเมื่อรู้ความจริงโอมให้เจขี่หลังและจะพาไปส่งที่ห้องทุกอย่างและการกระทำของโอมนั้นเริ่มทำให้เจเริ่มมีความรู้สึกดีกับโอม ทุกอย่างและการกระทำของโอมนั้นเริ่มทำให้เจเริ่มมีความรู้สึกดีกับโอมมากขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามใน อี พี หน้านะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ